นะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมตังเตะไดมอนด์ทีดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมฟีฟายอีกเช่นเคยนะครับ กด วันนี้ผมจะเข้าไปเลยนะครับ อ้าวผมก็ได้กิจกรรมมาใหม่แล้วนะ นี่ อะไรวะ2 วันนะครับ อันเนี้ย ได้ปืนบูย่าเฉยเลย มีหมวดอะไรมาบ้าง โอ้โห หมด เล่นอีกวิธีอันดับกัน เฮ้ยไปดูไหมเผื่อ เปลี่ยนแปลงอ่ะ ทุกคน ว่าเราไปดูเรื่องตายดีกว่า แล้วตายมันเปลี่ยนแปลงไง เข้ามาเกม
เล่นเกมอะไรอยู่
เกมนั่นก็ได้ มีปัญหา
เป็นยัง ฟีฟ่า ฟีฟ่าเป็นยังก็ได้แย่แล้ว
เมื่อตีน่าเคยเห็นมึงเด่นโทษหลับไปอยู่เนาะ ผมอยากได้ MP ป้า
เอาก็บอกไปหาข้างนอกไปหาข้างนอกเอาแต่ขอบอก
โอเคแล้วอินโดมีปักธงมาแล้วดิ แล้วอินโดไม่เหียเรียกปักธง
ปักธงอะไรล่ะยา ตุ่ม ไปหา
สไตล์ไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับทุกคน ออกดี
อันนี้
หุบปากดิสตรีไม่รู้เรื่อง นี่เขาไม่เปลี่ยนแปลง อัดตัวเฉยทุกคน นัดเดียวแค่นี้แหละไปแล้วไปหาอันที่มัน ทุกคนเราเล่นเริ่มอินโดกันดีกว่าครับ เกม ปืนนี่เลย มีถาวร7 วันด้วยทุกคน ไหนวะ ทุกคนผมอยากได้ปักธงอ่ะ ไหนเพื่อนผมบอกว่ามีปักธงเข้ามาไง ไอเชียก โดนหลอกชิบหาย เราจะไปดันเวลกันนะ นี่ เท่มาก เรียกผมเรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวครับผัวขา ยังไม่ได้นะครับต้องดันวิว แล้วก็เข้ามาในตัวเกมนั้นนะครับทุกคน ตรงไหนดีกันนะ หัวเดือดมากเลย นะกูลงกูนะกูลงกู ไม่มีปืนมีแต่เคี้ยว นี่เปิดลงนี้ เจอยากับปืนพอดีเลย ปืนเวกเตอร์เลยปืนขนาด ไหนวะ เจอโปเล ดูไปก่อน ดูไปก่อนพฤติกรรมของเขา โอ้โห แล้วยูโรผมยังไม่เก่งอะ ผมละ ละ ผมละ ละ บูย่าหนึ่งครั้งได้ ผมจะเอาบูย่าห้าครั้งเลย ได้กระทะใหม่ ผมจะไปหาเพชรมาเก็บ แลกหมัด แล้ว ผมจะไม่เปิดหน้า ถ้าผมเปิดหน้า หน้าผมอายแค่ไหน ล้างอึหรือยังน้องโมจิ นี่เราก็ดันเวลต่อเอาบูย่านะครับ หาเรื่องเลย หาเรื่อง ผมเรียกทั้งพี่ เรียกทั้งพ่อ เรียกผัวครับผัวขา มาในเกมแล้ว เข้าไปเลย ที่ผมไม่ว่างคนละที่ก็ไม่สามารถคุยกันเล่นเกมด้วยกันได้ น้องชายผมก็ไม่อยู่ ครับ ตรงโรงพยาบาลเลยนะ ที่โรงพยาบาล ยิงกันยับเลย โอ้โห ยาจะครบแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ปืนอยู่ทุกคนดู หาปืนยากไง ขี้โกงอ่ะ หาแต่ปืนอ่ะ คนอื่นขี้โกงทุกคน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย